เสือลายเมฆ ผู้ลึกลับแห่งป่าดิบชื้นของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยขนาดกลางและลวดลาย ที่คล้ายกับเมฆบนตัว เสือลายเมฆเป็นหนึ่งในสัตว์ป่าที่มีความงามและความเก่งกาจที่น่าทึ่ง ฟันเขี้ยวยาวและคมกริบ ช่วยให้เสือลายเมฆสามารถล่าอาหารได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังสามารถปีนต้นไม้ได้อย่างชำนาญ เสือลายเมฆมีความสามารถพิเศษในการปีนต้นไม้ โดยสามารถไต่ขึ้นและลงได้อย่างคล่องแคล่ว มันยังใช้ต้นไม้เป็นที่หลบภัยจากศัตรู และเป็นที่ล่าสัตว์ในเวลาเดียวกัน แต่เสือลายเมฆกำลังเผชิญกับความท้าทายครั้งใหญ่ การสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัย และการล่าที่ไม่มีที่สิ้นสุดทำให้เสือลายเมฆเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ นักอนุรักษ์ทั่วโลกกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อปกป้องเสือลายเมฆ เราสามารถช่วยกันได้โดยสนับสนุนโครงการอนุรักษ์ และการให้ความรู้แก่สาธารณชน เกี่ยวกับความสำคัญของการรักษาสัตว์ป่า